สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ปีใหม่ปี หกแปด นะครับ ก็วันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีเอาเอารถเนี่ยสวยๆตัวนี้นะครับ เป็นรถเก๋งนะครับ เก๋งซีดานนะครับ สี่ประตูนะครับ ตัวรถหน่วยงานประวัติศูนย์ไม่เดิมไม่แท้คันนี้ผมบอกเลยนะครับว่ารถเดิมสภาพเดิมนะครับ คัดมาให้แล้วใหม่ๆสภาพดีๆนะครับ เรียกว่าซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ คันนี้บอกก่อนเลยว่าลูกค้ามาดูนะครับ ถ้าดูตัวจริงกับในคลิปเนี่ยเหมือนกันเดะนะครับย้ำว่าเหมือนกันนะครับ รถคันนี้ <coughs> นะครับ อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด กรุงเทพนะครับ ซอยนะครับ เจ็ดสิบเอ็ด หรือ นะครับเอ้ยซอย เจ็ดสิบ หรือ หกสิบแปดทับหนึ่ง ก็ได้เหมือนกันนะครับ รถเดิมสภาพเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมแท้ไม่มีชนไม่มีจมน้ำแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับ ประวัติศูนย์ไม่เดิมไม่แท้นะครับ ใครหาอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดนะ ต้องดูให้จบนะครับ บอกเลยว่ามีโปรแถมให้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เป้จะพาดูรอบคันนะว่าคันนี้ซื้อได้ไหมได้ได้ซื้อได้หรือไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพาตรวจพาเช็ครอบคันเลยนะครับ ทั้งโครงสร้างช่วงล่างระบบไฟทั้งทุกอย่างเลยนะครับ ห้องเครื่องแก้มซ้ายแก้มขวาต่างๆ เดี๋ยวพาดูหมดเลยนะครับ วันนี้บอกเลยว่าตัวนี้นะครับมีโปรของแถมให้ด้วยนะครับ โปรอย่างแรกที่มีให้ก็น้ำมันเต็มถังกลับบ้านนะครับ หรือหรือจะเป็นนะครับ พวกกล้องหน้ากันสาดติดตั้งมาให้ครบแบบนี้ก็มีให้นะครับ นี่คือ อัลติส นะครับ สวยเดิมสภาพน่าใช้นะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ สีพื้นดูแลสายง่ายแบบนี้นะครับ ไฟหน้านะครับเป็นแบบตัวโฉมสปอร์ต คือไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับ ปลายดาบซามูไรโฉมเนี่ยตัวนี้จะเป็นโฉมไม่ได้ change แล้วนะครับ ได้ปี สิบเก้า นะครับ ได้ปี สิบเก้า วันก่อนถ่ายปี สิบแปด ไปใช่ไหมครับ วันนี้ปี สิบเก้า มาครับ ปีใหม่กว่า หนึ่ง ปีนะครับ สีเดิมสภาพเดิมนะครับ สีเดิมสภาพเดิม สันคมชัดเจนสภาพสวยๆ งามๆแบบนี้นะครับ รถคันนี้ย้ำอีกทีว่าราคานะครับ ออกใหม่ แปดแสน กว่า วันนี้ราคาหายไปครึ่งหนึ่งนะครับ ลูกค้าซื้อรถในราคาที่ถูกลงไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ได้อะไรบ้างนะครับ และผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นนะครับ นี่ไฟหน้าหล่อๆสภาพสวยนะครับ ฝากระโปรงเดิมสันคมชัดเจนแบบนี้เห็นไหมครับ ไม่แตกไม่ร้าวไม่อ้านะครับ และก็ในเรื่องของตัวยางเนี่ยสภาพนะใหม่กริบเลยนะครับ ยางของ Bridgestone นะครับ รถเก๋งพวกนี้ใช้ยาง Bridgestone เพราะอะไรครับ เพราะว่าเป็นรถหน่วยงานนะครับ รถหน่วยงานเนี่ยใช้ยาง Bridgestone ก็คือเขาไม่ได้คำนึงเรื่องของพวก อ่าค่าใช้จ่ายเพราะรถเป็นรถหน่วยงานเนาะ รถหน่วยงานเขาจะเปลี่ยนยางเกรดไหนก็ได้นะครับ เขามีงบอยู่แล้วนะครับ ยาง Bridgestone ก็หลายหมื่น แล้วก็เป็นหมื่นนะครับ หมื่นกว่าบาท แล้วก็ได้ตัวยางขอบ สิบหก ยางขนาด สองศูนย์ห้า ทับห้าห้า ปี ยี่สิบสอง นะ ยางปี ยี่สิบสอง นะครับ แม็ก two-tone นะครับ แม็ก two-tone ปัดเงา สีดำปัดเงาแบบนี้นะครับ สวยเดิมน่าใช้นะครับ แล้วก็กระจกมองข้างต่างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้า สันคมชัดเจน ตัวเครื่องเป็น Dual วี วี ที ไอ นะครับสภาพสวยสภาพเดิมนะครับกระจกหน้าสภาพเดิมของ Toyota นะครับตัวนี้พิเศษอย่างหนึ่งมีกล้องหน้ามาให้แล้วนะนี่กล้องหน้าติดมาให้ครบแล้วนะครับกระจกเดิมไม่แตกไม่ร้าวติดฟิล์มลามิน่ามาครบนะครับฟิล์มกรองแสง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้ดูสันโคมด้านข้างนะครับสภาพสวยงามเลยนะครับสภาพสวยงามเหมือนรถใหม่ป้ายแดงนะครับแต่ราคาถูกลงครึ่งหนึ่งนะครับ ล้อหน้าดิสเบรกล้อหลังก็ดิสเบรกนะครับแล้วดูนะฟิล์มนะครับนี่ฟิล์มเซรามิกอย่างดีนะครับเปิดดูด้านในนะครับรถสีเดิมนะครับโครงสร้างเดิมนะครับหัวหัวน็อตเดิมๆไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับรถผลิตนะปีสิบเก้าเดือนนะมิถุนาเห็นไหมครับเลขเฟรมเลขเครื่องมีครบแบบนี้นะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ดูนะหัวหัวน็อตเดิมๆไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับอัลติสคันนะติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับปรึกษาโทรหาได้นะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับบอกเลยว่าเบาะหนังสีเบจสว่างนะครับ กลางวันเห็นได้ชัดกลางคืนก็เห็นได้ชัดเหมือนกันแบบนี้นะครับเบาะไม่ค่อยยับเลยนะการใช้งานเนี่ยบอกเลยว่าใช้งานไม่เยอะนะครับคันนี้ไมล์น้อยนะครับได้ไมล์น้อยนะครับสภาพสวยสภาพเดิมนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวโครงสร้างทั้งหมดนะครับ สภาพเดิมนะครับ รถเดิมๆนะครับแอร์แบ็กก็มีให้ถึงเจ็ดใบรอบคันนะครับแอร์แบ็กมีให้ถึงเจ็ดใบนะครับซ้ายขวาหน้าหลังครบเลยนะครับแล้วก็ ด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับในเรื่องของพวกเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับอ่าเบาะหนังนะครับ เบาะหนังนะมีจุดยึดอ่าจุดยึดคาร์ซีทให้ ไอโซฟิกมีครบนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยสภาพค่อนข้างเดิมมากนะครับ รถไม่มีชนนะครับนี่แล้วดูนะเม็ดอาร์คสปอตนะครับนี่ชัดๆแบบนี้นะครับชัดๆแบบนี้เลยนะครับเม็ดอาร์คชัดๆคมๆนะครับอ่าเม็ดอาร์คชัดๆคมๆนะครับ คันนี้การันตีเลยรถเกรด A นะครับรถเกรด A มีรับประกันให้หลังการขายนะครับทุกคันนะครับย้ำว่าทุกคันนะครับมีรับประกันรับประกันหลังการขายให้นะครับคันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยด้านหลังให้สองจุดนะครับมีแล้วให้สองจุดนะครับ หนึ่งจุดหก ตัว G หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะครับสภาพสวยสภาพเดิมนะครับรถคันนี้มาจากหน่วยงานของอาคเนนะครับ ปุ่มเปิดฝาท้ายนะครับอ่ากดผิดคันนะครับขออภัย มากันต่อครับปุ่มเปิดฝาท้ายตรงนี้นะครับอ่าไหมครับกดปุ๊บเปิดได้ปั๊บเลยหรือจะเปิดในรถก็ได้นะครับเรียกว่าก็มีให้ครบๆนะครับแล้วตรงฝาท้ายก็มีปุ่มเปิดนี่แบบไฟฟ้าตรงนี้ด้วยนะครับก็มีครบเช่นกันนะครับด้านในนะครับสี่ร้อยหกสิบห้าลิตรกว้างโปร่งแบบนี้นะครับกว้างโปร่งด้านในก็ วางสิ่งของได้เยอะนะครับอ่าวางสิ่งของได้เยอะนะครับตัวถังบอดี้โครงสร้างนะครับซีลเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะครับนี่สภาพเดิมเลยนะครับ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับใครไปใช้งานก็คุ้มนะครับรถเดิมไม่มีชนแน่นอนนะครับด้านท้ายเดิมไม่มีชนนะครับ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับคุ้มนะครับคันนี้คุ้มๆเลยนะครับตะเข็บเป็นอาร์ครอยต่อโครงสร้างนะครับนี่ชัดๆแบบนี้นะครับอ่า ชัดๆคมๆไม่ลงไปนะสภาพเดิมนะครับใครสนใจนะครับรถสวยสภาพดีแบบนี้นะครับนี่ฝาท้ายเดิมเดิมนะครับซีลเดิมนะครับติดต่อหาไปได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับ คันนี้นะผมย้ำเลยนะว่ารถเดิมนะครับรถเดิมไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับตัดต่อตัวรถใดๆทั้งสิ้นนะถ้าเจอรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับอ่ะแล้วก็ในเรื่องของตัวด้านในนะครับโครงสร้างฝั่งทางคนนั่งทางขวานะครับอ่ะเป้แกะให้ดูนะครับเป็นตัวแทนให้ลูกค้าเนาะว่าอ่ะรถพี่เป้ขายมันเดิมจริงๆนะครับนี่เห็นไหมไม่นะต้องชัดต้องคมแบบนี้นะครับไม่ต้องไปไวๆนะไปช้าๆไปเรื่อยให้ดูทุกจุดนะครับให้ดูให้ละเอียดเลยนะครับว่ารถที่ขายเนี่ยรถเดิมจริงๆนะครับสภาพเดิมจริงนะใครสนใจนะครับคันนี้ก็ติดต่อมาได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับ รถคันนี้สภาพเดิมนะครับและออปชันที่ได้นะครับ Smart Keyless ที่เขามีให้นะครับกุญแจอยู่นี่ใช่ไหมกดแตะล็อกรถนะครับอ่าแตะปุ๊บล็อกปั๊บกระจกพับออโต้แบบนี้เลยนะครับและถ้ากุญแจอยู่ใกล้นะครับอ่าอยู่ใกล้ก็เปิดออโต้แบบนี้ได้เหมือนกันนะครับนี่แหละครับตัว Smart Entry Keyless ของเขานะครับคันนี้ปีสิบเก้านะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับเท่านั้นคุ้มมากนะครับคุ้มมากเอาไปใช้งานได้ยาวๆนะครับด้านในนะครับตัวนี้นะครับได้เป็นเบาะหนังแล้วก็เกียร์ ซี วี ที Auto นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้ครบนะครับไมล์ หกหมื่น โล ไมล์ หกหมื่น นะครับอย่าตกใจว่าไมล์น้อยนะหายากมีคันเดียวนะไมล์ หกหมื่น เท่านั้นนะครับ ได้ push start มาแล้วนะครับการสตาร์ทก็เหยียบเบรกแล้วกด push start ก็ถึงสตาร์ทได้นะครับกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับก็มีให้ครบนะครับแล้วก็ฟิล์มเนี่ยก็ติดมาให้ครบรอบคันแล้วแล้วดูโครงสร้างรถนะนี่ครับเห็นไหมหัวนงหัวน็อตเดิมๆไม่แกะไม่ไขไม่ขยับสภาพสวยสภาพเดิมนะครับคันนี้เอาไปใช้งานกันคุ้มแน่นอนนะครับคุ้มแน่นอนนะครับ เม็ดอาร์สปอตนี่ครับชัดๆคมๆเห็นไหมครับอ่าชัดๆคมๆแบบนี้เลยนะครับสวยนะครับสวยเดิมน่าสนใจนะครับคันนี้ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับไมล์ก็หกหมื่นนะครับติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับส่วนออปชันด้านในนะครับเดี๋ยวเหยียบเบรกกดสตาร์ทดูนิดนึงนะครับอ่า รถสภาพเดิมๆเครื่องไม่มีกงไม่มีแกว่งนะครับรอบเครื่องเดินเงียบปกตินะครับนี่ไมล์หกหมื่นนะครับ อ่าเซ็นเซอร์ประตูก็มีให้ครบนะครับ กล้องหน้ามีพร้อมนะครับกล้องหน้าก็มีนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้นะครับแล้วก็ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี มีครบนะครับออปชันให้มาครบๆเลยนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะ เกียร์ ซี วี ที Auto นะครับ ปุ่ม Traction Control อยู่ทางซ้ายนะครับก็เรียกว่าระบบ Safety มีให้เหมือนกันครบเลยนะครับอ่ะไมล์หกหมื่นนะครับ เราไปดูด้านหน้ากันนะครับด้านหน้าเครื่องเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ด้านหน้าเครื่องนะครับก็รถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างไม่สปานะครับคันนี้ใครที่เห็นแล้วก็รีบทักโทรหาไปได้เลยนะนี่ครับคานหน้าเดิมนะครับ สาม อาร์ สาม แอล ตาปั๊มอยู่ครบนะครับหัวกะโหลกซ้ายขวาสภาพเดิมเดิมเดิม นะครับเดิมๆนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะครับซีลเดิมฝาต่างๆก็เดิมนะครับนี่รถเดิมแบบนี้นะครับซื้อได้นะครับสนใจคันนี้โทรมาหาเป้ได้เลยเบอร์ด้านล่างขวามือนะครับแก้มเดิมสภาพเดิมนะครับรถไม่มีชนไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำตรวจให้เช็คแบบละเอียดนะครับเหมือนก็เหมือนช่างมืออาชีพมาตรวจรถให้ลูกค้านะครับตรวจรถให้นะครับตรวจให้ฟรีไม่ได้คิดตังค์นะครับนี่ซีลเดิมหัวโหลกซ้ายขวาต้องเดิมแบบนี้นะครับลูกค้าบางคนนะไม่มีความรู้เรื่องรถนะครับก็บอกเลยว่ามาหาเป้ครบจบได้รถใช้แน่นอนเป้ตรวจให้แบบละเอียดนะครับคันนี้ก็บอกเลยสภาพนะถ้าออกใหม่ป้ายแดงคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคันนี้ผมให้ เก้าสิบ เลยนะครับเหมือนรถใหม่แทบจะเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับก็ต่างแค่เรื่องของการสึกหรอตามอายุการใช้งานกับเลขไมล์แค่ หกหมื่น โลนะครับมีคันเดียวนะไมล์ หกหมื่น โลนะครับย้ำว่าหายากนะไมล์ หกหมื่น และเป็นรถหน่วยงานด้วยประวัติศูนย์แท้ไมล์เดิมไมล์แท้ไม่กลับไม่กอมไม่มีจะต่อไม่มีจมน้ำนะครับใครสนใจคันนี้นะครับ add ไลน์หาเป้ได้เลยด้านล่างขวามือนะครับรถคันนี้ลอง test ได้ลองขับได้รับประกันเลยว่ารถเดิมสภาพดีนะครับตรงปกแน่นอน สำหรับลูกค้าคนไหนสนใจนะครับตัวนี้นะครับ อัลติส หนึ่งจุดหก นะครับตัว G ปี สิบเก้า นะครับไมล์ หกหมื่น add ไลน์มาทักมาได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับก็อย่าลืม add ไลน์มาทักหาเป้นะครับเอาฤกษ์เอาชัยของปีใหม่ออกรถสักคันนะครับเอาไปใช้งานที่บ้านนะครับสภาพสวยสภาพเดิมนี้ประวัติดีเครดิตดีฟรีดาวน์นะออกง่ายๆใช้เงินแค่ศูนย์บาทเท่านั้นนะครับติดต่อมาเลยนะครับ